ทำนายฝันว่ากลายเป็นผี การฝันว่ากลายเป็นผีเป็นสัญญาณที่ออกมาจากจิตใต้สำนึกที่บอกให้รู้ว่าคุณได้หลงลืมอะไรบางอย่างไป หรือหมายความว่าคุณหมกมุ่นกับเรื่องในใจมากเกินไป หรืออาจหมายถึงความหวาดกลัว กลัวอนาคตที่มองไม่เห็น หรืออดีตที่ตามมาหลอกหลอน ซึ่งความรู้สึกนี้ทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง และกำลังจะถูกความกลัวครอบงำ ฝันว่าถูกผีทำร้าย หมายความว่าสภาพจิตใจของคุณตอนนี้ไม่ดีเอามากๆ คุณกำลังพบเจอกับอุปสรรคครั้งใหญ่ที่ขัดขวางความสำเร็จของคุณ และคุณไม่สามารถหาทางแก้ไขได้ ทำให้ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยทั้งกายและใจ หรืออาจหมายถึงเรื่องราวในอดีตที่คุณลืมไปแล้วกำลังจะกลับมา ทำลายชื่อเสียง หน้าที่การงาน หรือชีวิตคู่ของคุณ อาจมาในรูปแบบของแฟนเก่า ความล้มเหลวในการทำงานก่อนหน้านี้ หรือคู่แข่งที่ร้ายกาจ ฝันว่าถูกผีสิง หมายความว่าตอนนี้คุณถูกผู้มีอำนาจหรือผู้ที่เหนือกว่าบงการชีวิตของคุณ คุณไม่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ และต้องทำในสิ่งที่คนอื่นต้องการ สิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ รู้สึกอึดอัด ไม่มีความสุข แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนได้ เพราะคุณกลัวถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา อารมณ์ความรู้สึกนี้ส่งผลกระทบด้านลบต่อความสัมพันธ์ของคุณกับคนรอบข้างอย่างมาก ฝันว่าเป็นผีแล้วไปหลอกคนอื่น ความฝันนี้เป็นฝันฝันดี คุณกำลังจะได้ปลดเปลื้องภาระหนักที่แบกไว้มานาน หรืออุปสรรคที่คุณพบเจอกำลังจะได้รับการแก้ไข และหลังจากนี้ชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น คุณสามารถทำในสิ่งที่ต้องการได้โดยไม่มีปัญหา คุณจะได้รับการสนับสนุน หรือมีพลังมากพอที่จะทำในสิ่งที่ฝันมาตลอด และคุณก็อาจจะมีโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่โดยไม่รู้ตัวด้วย